ยากิโทริย่างถ่านสไตล์ดั้งเดิมโดยทีมเชฟญี่ปุ่นจากฟุกุโอกะวันนี้น้องก็พาทุกคนมาที่ร้าน
และ
Yakitori Hachibei จะเป็นร้านที่
เขา
specialize เรื่องเมนูเนื้อเสียบไม้ย่างหรือว่ายากิโทริเนื้อเนี่ยก็จะมีส่วนต่างๆให้เลือกมากมายเชฟเนี่ยจะย่างให้บนเตาถ่านบอกเลยว่ากลิ่นคือหอมมากการปรุงเนี่ยจะมี
เนื้อ เชฟ ซึ่ง กับ
2 แบบค่ะ อย่างแรกเนี่ยจะปรุงด้วยเกลืออีกอันจะเป็นการจุ่มซอสทาเระซึ่งเชฟจะดีไซน์มาให้แล้วว่าเนื้อสัตว์แต่ละอย่างเหมาะกับการปรุงแบบไหนนี่คือ
ส่วน ซึ่ง และ
10 เมนูที่น้อง love ไปสั่งตามกันได้แรกบูตะบาระหรือว่าหมูสามชั้นย่างมาแบบหอมถ่านสุดๆพันต้นหอมย่างหรือว่าเนงิมากิคนรักต้นหอมคือปลื้มเลยนี่คือกิวตันมากิหรือว่าลิ้นวัวคู่กับซอสยูสุโคโชคืออร่อยมากที่
อัน ย่าง หมู ส่วน กิน ตัว
4 เทบะเมนไตปีกไก่ยัดไส้เมนไทโกะไส้เมนไทโกะคือแน่นมากเลยทุกคน
เป็น ตัว
ที่ 5 ซึคุเนะหรือว่าไก่บดปรุงรสย่าง จุ่มกินกับไข่แดงนัวๆที่
ตัว
6 จัดว่าเด็ดโทริกาวะหรือว่าหนังไก่ย่าง
เขาจะจุ่มซอสมาด้วยนะก็คือกรอบๆเคี้ยวเพลินสุด
ส่วนเมนูนี้ชื่อว่าซือฟุนาเบะอลังการมากค่ะ
อะไร
มาเต็มทั้งหอยนางรมตัวใหญ่ๆก็วัตถุดิบหากินยากอย่างชิราโกะตอนสุดท้ายซุปที่เหลือในนาเบะเชฟก็เอาไปทำเป็นเมนูข้าวต้มให้เรากิน
และ ตัวที่ 8 จะเป็นปลาบุรีลมควันฟางข้าว
จานนี้คือหอมแบบตะโกน กินพร้อมกับน้ำจิ้มพอนซึตัวเนื้อปลาเนี่ยสดแล้วก็หวานมาก
ตัว ที่ 9 เนี่ยเชฟ recommend เลยหากินยาก
นี่ก็คือเพรียงตีนเต่าทะเล
ซึ่งเชฟเนี่ยจะเอาไปต้มกับสาเกก่อน
น้องเพิ่งเคยกินครั้งแรกส่วนตัวรู้สึกเหมือนกินเอ็นหอยเด้งกรุบกรุบอร่อยดี
เด้ง ปิดท้ายด้วยตัวที่ 10 ชีสโตฟู
เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังกรอบแล้วก็น้ำผึ้งจะออกเค็มๆมันๆหวานๆอร่อยมาก
รสก็ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนูเลย
แวะมากินกันได้ที่ร้าน Yakitori Hachibei อยู่บนชั้น
ตั้ง
2 ในโครงการนิฮอนมาชิพระราม 4
บอกเลยว่าคน
รักอาหารญี่ปุ่นไม่ผิดหวัง